มาถึงเรื่องราวของร้านเด็ดเมนูอร่อยกันบ้างนะครับ อยู่ย่านตลิ่งชันก็ต้องถามจากเจ้าถิ่นนะครับ อยู่กับพี่โอจริยา ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาตลิ่งชันนั่นเอง ย่านตลิ่งชันพี่โอบอกว่าต้องร้านนี้เลยนั่นคือกะทิบ้านอาหารไทยและขนม
อย่างที่ชื่อร้านบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นทั้งอาหารไทยและเป็นขนมหวาน แถมยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารด้านในครับ ไปเดินเล่นชมสวนดูต้นไม้กันก่อนดีกว่าครับ แล้วเราก็เข้ามานั่งในร้านครับ ข้างนอกก็สวย ข้างในร้านก็สวย และพร้อมกับเจอเจ้าของบ้านกะทิบ้านนี้นั่นคือพี่วิทย์นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธสวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าตาน่ากินมาก เห็นบอกว่าสูตรแต่ละอันก็ต้องเสาะหา
ใช่ค่ะ ทั้งสืบค้นทั้งไปถามผู้ใหญ่บ้าง แล้วก็สืบค้นร่วมกันกับเชฟ ถ้าอย่างแกงเหลืองไหลบัวนี่ก็คือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยพี่โอเขาก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเพราะคนโบราณก็จะอย่างคลองบางกอกน้อยใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ก็เราอยู่ริมแม่น้ำเนอะ
ก็จะไปตกกุ้งมาแล้วก็มาแกง
ถ้าเป็นที่อื่นนะคะอาจจะกินกับข้าวสวยธรรมดา แต่ถ้าเป็นที่นี่จะกินกับข้าวสวยกะทิใบเตย แล้วก็มันจะหอมกรุ่นมากต้องลองชิมดูนะคะ
เราไม่มีการปฏิเสธอยู่แล้ว ใช่เลยอ่ะมันเข้ากันมากอยากให้ลอง แล้วจริงๆมันควรจะต้องกินอะไรอีกบ้างครับ
เมี่ยงมะม่วงโบราณค่ะ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ อันนี้เป็นจานโปรดของโอเลยนะคะ มากี่ครั้งก็ต้องสั่งจานนี้เป็นจานแรก รสชาติกลมกล่อมจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
จะบอกว่ามันเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะ เพราะว่าแค่คลุกน้ำลายออกมา เกรงใจจังเลยอ่ะคำใหญ่ ฟินเนาะ เข้าไปทับปูมันจะมีความหอมแบบสมุนไพร เห็นบอกว่ากว่าจะได้มา
ค่ะ
สูตรนี้
ตอนเด็กๆเนี่ยคุณยายทำยำมะม่วงให้ทาน แต่คุณยายเอากะปิใส่เข้าไป พอใส่กะปิเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการตัดให้มันขึ้นหอมขึ้นโดยการใส่มะพร้าวขูดคั่ว โดยเครื่องปรุงของเขานะคะ ก็ยังมีน้ำปรุงซึ่งทำให้ครบรสกุ้งแห้ง ถั่วคั่วทานกับใบชะพูอร่อยมากๆ
ของคาวเด็ดมาก แต่พี่โอบอกว่า
ต้องมีของหวานบัวลอยบ้านกะทิจะมีของอยู่ 9 อย่างในการใส่บัวลอย
ร้านสวยอาหารก็เด็ดมากที่สำคัญมาเจอพี่อุ้ยมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
คุณลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม รับน้ำอัญชันมะนาว 1 ที่ และลูกค้าที่ชำระด้วย QR code ของธนาคารกรุงเทพนะคะ มอบส่วนลด 5% เป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะ